สวัสดีครับ ต่อกันอีกคลิปครับ ตอนนี้ บ่ได้อยู่อ่าง หนองช้างใหญ่แล้วครับ อยู่อ่างหนองช้างใหญ่ ฝนถล่มหนักเลยครับ ตอนนี้ย้าย กลับมา อำนาจเจริญครับ ย้ายกลับมาอำนาจเจริญ บ้านอีหยังวะ บ้าน ลืมชื่อแล้วครับ อยู่อำนาจเจริญ อำเภอสางมิง เดี๋ยว ชื่อบ้านจำบ่ได้คือกันครับ กำลัง เคลียร์ทางครับเอาน้ำออกจากทาง ฝนตกคือกัน อยู่นี่ก็ดี แต่ว่าก็ ยังแล่นได้พอแล่นได้อยู่ครับ งานอันนี้เป็นงาน ขยายทาง4เลนครับ งานขยายทาง4เลน กำลัง ย้ายรถเข้ามา มาฮอดแต่เมื่อคืนแล้วครับ เสียดายตอนย้าย บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งครับ แบตเบิด แล่นลูกลังครับขยายทาง4เลน งานนี้ ใส่แต่10ล้ออย่างเดียวครับ มีแต่รถรวมทั้งนั้นเลย เนี่ย เอาน้ำออก ตากแดดไว้คราวเดียวก็แห้งครับ แดดกำลังออก ระยะทางหม่องเอาหินคือประมาณ กิโลกว่าได้อยู่ดอก จากทางเข้าไปเลยนะ โลกว่าได้อยู่ หม่องนี้ เห็นเขาสต็อกไว้เรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้อันนี้ยากดอก อันนี้คือ ทางเส้นนี้ ทางที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือ สุดก่อนเขามาเฮ็ดไว้แล้วครับ แล่นไว้แล้ว ก็ดีเลยครับ บ่ต้องมา แต่งทางเอง แต่งทางนี่เป็นอิหยังที่ เมื่อยที่สุดแล้ว ก็ได้ แต่เคลียร์น้ำออกซื่อๆ ลูบขี้ตมออก เคลียร์ออก ตากแดดไว้ มื้ออื่นน่าจะได้ ลงงานครับ น่าสิได้เห็นกัน แล่นอยู่ดอก หายหน้าหายตากันไปโดนครับ บ่ได้เฮ็ดงาน ตั้งแต่สงกรานต์พู้น ฝนตกหนักเลย เอา เฮ็ดบักไว้ เฮ็ดหลุมน้อยๆไว้ครับ เก็บน้ำ ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ โพด 2,000 เที่ยว 2,000 เที่ยว ถ้าบ่เกิดปัญหาอิหยัง ถ้าฝนบ่ตกก็น่าจะแล้วเร็วอยู่ดอก รีดขี้ตมออก รีดน้ำออก มันจั่งแห้งเร็ว ดีแต่หม่องนี่ล่ะครับ หินสต๊อกแล้วเรียบร้อย ง่าย ตักสบาย อย่าว่าลูบน้ำออกแล้วฝนตกลงมาอีกเด้ <laughs> แต่ก็คือสิไคแหน่ดอกครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นหลุมไว้หม้องบ่ให้น้ำมันหงทาง มันจั่งบ่เละคักโพด แต่ว่าขุดไว้ลึกก็บ่ได้เดะครับเดี๋ยวมันเป็นนาเพิ่น เพิ่นสิร้ายแต่ว่านาแถวนี้มีแต่หินเลยครับหินแบบมีดินทรายแค่หน้าเทิงอะทรายบางๆอะทางใต้หินล้วนๆติดตามกันเรื่อยๆครับมีแต่สิบล้อแล่นเบิ่งสิม่วนส่ำใดสิอันนี้ส่ำใดแต่ก็คือเก่าหั้นล่ะครับถ่ายแต่อยู่หน้ารถ <laughs> เพราะว่าคือสิบ่ได้ลงมาถ่ายอันนี้ดอกเพราะว่าแฮ่งมีแต่รถร่วมเนาะบ้านนี้บ่มีไผขับให้แฮ่งมีแต่รถร่วมแฮ่งบ่อันนี้แหล้วเขาเจ้าซุมเพิ่นสิบล้อก็จักมาแต่ทางใดแหน่อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตหน้างานให้เบิ่งซื่อๆอัปเดตหน้างานใหม่ให้เบิ่งซื่อๆครับเดี๋ยวถ้า ถ้าลงมือแล้ว มื้อใดเริ่มเฮ็ดงานแล้วจั่งใดก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปนำครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ